สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอา FC แฟนคลับแม่ครัวสู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้องเนาะ เอ้ามื้อนี้ แม่ครัวคือได้ขี่รถเนาะว่าซั่นเพิ่นว่าบ่ขี่รถจังได้พุ่นทนายแหลมหรือว่าบ่าวแหลมเซียนนาดีเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนกัน สิไป เยี่ยม ทวีบ่เฮ้ยทวีให้โชคนี่เนาะ
ทวี
ทวีคนเดิมพ่อทวีคนเดิมเด้เออดันต้องจื้อได้อยู่บางหันกันลืมคือพ่ออยู่ คือพ่อว่าอันทวีคนเดิมนี่ เพิ่นบ่สบายค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้โอกาสดีแม่ครัวก็เลย ส่วนบ่าวแหลมแล้วก็เซียนนาดี เพิ่นเป็นผู้นำทางเนาะค่ะพี่น้อง สิไปเยี่ยมเยียนเพิ่นเพราะว่า
แถวบ้านเอิ้นโซเฟอร์
โซเฟอร์บ่ <laughs> ค่อยบ่ว่าคนขับรถดอกแหลมข้าจะว่าโซเฟอร์เขากัน <laughs> ถ้าจะว่าโซเฟอร์มันก็สิใครก็คนขับรถอยู่นะ
คนละครับ
เออพ่นละครับ เอาเว้าม่วนกันเด้อค่ะพี่น้องนี่กำลังเดินทางค่ะ ไปเยี่ยมเยียน ทวีคนเดิม ไปเบิงไปแล่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะ พี่น้อง ได้ยินข่าวว่าเพิ่นป่วยหนัก กะเจ็บหนักอยู่ค่ะ เพราะว่ามื้อวานนี้แม่ครัวเบิงอยู่ช่องแม่แดง เพิ่นลงเนาะค่ะ เจ๊แดงเพิ่นลงคลิปแม่ครัวก็เลยเห็น แล้วก็มื้อนึงก็เห็นคลิปลูกชายเพิ่นนี่ล่ะโผล่ขึ้นมาจังรู้ว่าเพิ่นป่วย อ่ะแม่ครัวกำลังเดินทาง เดี๋ยวนี้สิเข้าฮอดไสเกาแหลม
จะไปหนองบัวลำพูครับ
ไปหนองบัวลำพูบ่
เสร็จงานครับ ถึงหนองบัวซ้อแล้ว
บ้านทวีคนเดิมนี่บ้านสาวเราบ่เหรอ
ครับที่บ้านสาวเราอยู่อำเภอภูเขียว
อ่ะบ้านสาวเราอำเภอภูเขียวค่ะ พี่น้อง ตอนนี้แม่ครัวเดินทางอยู่เด้อค่ะ ผู้ใดไล่มาหรือว่าโทรมาแม่ครัวอาจจะบ่ได้รับหรือบ่ได้ยินเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ สิเฮ็ดจังไดกะแม่ครัวกะสิตอบมื้อแลงค่ะ ผู้ไล่เข้ามาใน โทรศัพท์แม่ครัวก็ได้ใจเย็นๆ แม่ครัวสิไปตอบมื้อแลงเพราะว่าตอนนี้แม่ครัวบ่มีเวลา คือว่ากำลังเดินทางเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ นี่ค่ะ ไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะ การเจ็บป่วยบ่มีไผหลีกเลี่ยงได้ เนาะพี่น้อง เอาไปฮอดไซมอดไซแล้วแม่ครัวก็สิรายงานตลอดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตอนนี้กำลังอยู่ สิเข้าหนองวัวซ้อบ่
ครับผมถึงแล้วครับถึงโน่น
อ่ะสิเข้าหนองวัวซ้อแล้วค่ะพี่น้อง เอารอการติดตามการเคลื่อนไหวกันเรื่อยๆเนาะค่ะสิฮอดเวลาใดก็ยังบ่รู้เพราะว่าแม่ครัวก็บ่เคยมาบ้านเพิ่นจักเที่ยดอก แต่ว่าหังคือเห็นเพิ่นแล้ว เห็นการเจ็บการเป็นก็อยากมาเบิ่งกันแลกกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาแม่ครัวก็สิ รายงานไประยะระยะเป็นระยะเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
บ้านเสาเราเนี่ย
เห็น
เอาเนี่ยค่ะพี่น้อง
ต้นไม้กำลัง
ขณะนี้แม่ครัวกำลังเดินทางมาลงผู้หน้องบัวลำพูแล้วเด้เนาะ
เด้อเบรกให้เด้อพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง
เบรกเบิ้งไฟแดงครับ
โอ้ ติดไฟแดงค่ะพี่น้องขณะนี้แม่ครัวกำลังเดินทางยังบ่ทันฮอดเด้อค่ะ ยังบ่ทันฮอดบ้านทวีคนเดิมเด้อค่ะ อ่ะติดตามกันไปเรื่อยๆว่างแล้วบ่ เส้นละดิ
ครับผมหยุดกล้องแล้วครับ
บ่
สิลงแนวทาง
นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ
เน่านั่นน่ะ
กำลังเดินทางไปเด้อค่ะพี่น้องนี่กำลังติด ลงภูของหนองบัวลำภูมาแล้วค่ะพี่น้อง ใกล้แล้วล่ะใกล้จะถึงบ้าน คุณพ่อทวีคนเดิมแล้ว ติดตามกันไปเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ว่าการไปเบิ่งอาการ หรือว่าไปเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่นไก่ก็คือไก่แม่นไก่ก็คือไก่เด้อค่ะพี่น้อง การที่ไปเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันอ่ะ ผู้ใดก็สิฝากมา ฝากความดีความงามมาทางแม่ครัวได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะติดตามกันไปเรื่อยๆขณะนี้รถกำลังติดไฟแดงอยู่ ยังอีกจักกิโลกะแม่ครัวกะยังบ่ทันหูคือกัน
ประมาณ70โลครับ
อีก70โลบ่บ่าวแหลม
ครับจากหนองบัวไป70โล
โอ้ แสดงว่าเฮาสิรอฮอดประมาณ4โมงพอดีนี่เนาะ
แม่นครับ
อ่ะ เบิ่งชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง สิแปลกใจว่าเอามื้อนี้แม่ครัวเป็นหยังคือลงคลิปแต่เช้าแท้มื้อเช้าก็ไปเก็บยางพี่น้อง เช้านี่ไปเก็บยางกลับขึ้นมามาฮอดบ้านเลยโทรหาบ่าวแหลมกับเซียนนาดีว่า ไปซองเบิ่งพ่อทวีคนเดิมของเฮาว่าซั่นก็มาแล้วก็ปั๊บแป๊บขึ้นรถโลดมาพร้อม <laughs> จักสิฮอดเวลาใดก็ยังบ่ฮู้จักบ้านเพิ่นไกลเพิ่นไกลพี่น้อง มาด้วยใจไหมมาด้วยใจไหมพี่น้องซุ่มนี่มาด้วยใจค่ะพี่น้อง ว่าคันว่าไปก็คือขึ้นรถจักบ่เบิ่งฮอดเวลา อ่ะ ติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจังไปพ้อ ตอนที่เข้าไปฮอดบ้านพ่อทวีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ตรงไปเห็นปะ
เอาค่ะพี่น้อง ตอนนี้ เวลา เท่าไรล่ะนี่
5 โมง
5:30
ครับ5 โมงครึ่ง
จะ5:30แล้ว ใกล้จะถึงบ้าน
เราแล้วป้าขับรถเครื่องมือ
พ่อ บ้านเบาแหลมขับรถเครื่องมือว่าฉัน
พี่น้องเอ้ย
เออ
ว่ามันไกล
ใจเนาะค่ะเนาะ
ไกลอยู่
ใจ อยากมาเห็นกันอยากมาให้กำลังใจกัน ไกลบ่ได้เฮาก็ว่าไกล เนาะพี่น้อง ขับรถเครื่องมือ ยังเดี๋ยวนี้ยังบ่ทันได้ฮอดบ้านพ่อทวีคนเดิมอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าอยู่บ้านเสาเหล่าละเด้ตอนนี้แต่ว่าหังบ่ทันได้ฮอดเฮียนเพิ่น เอารอเบิ่งสถานการณ์ไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ว่า ไปฮอดเพิ่นแล้วบ้านเพิ่นอยู่จังใดไปจังใดมาจังใด ถ้าเบิ่งสถานการณ์ไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้อง เอาค่ะพี่น้อง ตอนนี้ลูกชายเพิ่นบอกมาโบกมือเอาแล้วค่ะพี่น้อง ถึงที่หมายแล้ว เบรกนั่นแหละแหลม <laughs> อ่ะค่ะถึงที่หมายปลาย
รถ ขับรถก็
จอดเที่ยอยู่ทางลงเลยเด้อ
ทางแล้ว ค่ะพี่น้อง
เห็นว่าก็ได้
5:30พอดี มาถึงบ้านพ่อทวีคนเดิม โอ้ บัดขากลับพี่น้องเอ้ย ตี 2สิฮอดบ้านบ่เนาะ เอาคือขิวคือไฟไหม้หม้อข้าวเถอะเนาะบ้านนี่ ค่ะพี่น้องอ่ะตอนนี้มาถึงบ้านพ่อทวีคนเดิมแล้วเด้อค่ะพี่น้อง แม่ครัวเดินทางมาครึ่งวันพอดีค่ะ เคิ่งมื้อพอดีค่ะพี่น้อง เพิ่งจะมาถึงที่จุดหมายปลายทาง แม่เฮ็ดหยังแม่ฝนตกหนาวไปบ้านเฮา
อันมีหนาวแน่กะยามมื้อเว้นกะฮ้อน
ค่ะ ค่ะ
เสียหญ้าเนี่ยมันหกหลาย
ค่ะ ค่ะแม่ค่ะ
พากันกลับบ่มื้อนี้คือค่ำแล้ว
โอ้ยกลับคือเก่าเหรอแม่
ครับครับ
เอาจะมาจะใส่เสี้ยนนาดี
ก็มาน้ำกันละ
ปั๊บ ติ
<laughs> เอามาฮอดบ้านพ่อทวีแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
ครับนี่
ว่าหันหมู่เพิ่นกับพากันนั่งเล่นอยู่หันจนว่านี่เพิ่นหกก็แยกย้ายกัน
ค่ะ เอา
เรา บ่สบายโดนหรอบ่แม่
ก็บ่ทันโดนเด้ล่ะยังบ่ได้จะงวดสิบ่ทันได้ลงอันนี้ไปหาหมู่เจ้านี่ล่ะ
ค่ะ
ยังมันป่วยมันก็ป่วยแต่โดนอยู่แต่ว่าเลี้ยงมันไปมันก็ดีว่ามันก็วางใด
พี่น้อง FC
มันไปบ่ได้มัน
นี่ล่ะเนาะ
ค่ะ
อาทิตย์นี่ละ
โอ้เบิ่งคลิปแล้วอยู่บ้าน แต่ว่าเล่ากับว่าเป็นมีโรคประจำตัว
เออมีโรคประจำตัวของเรา
แม่นค่ะ
โรคผมแห้งไม่แรงหน่อย
ค่ะ
เที่ยวไปว่าถอกว่าถอย
ค่ะพ่อ
เขาว่ากินไปแหละ
พ่อ อันนี้พ่อเป็นพ่อเพิ่นบอกให้จังได
ว่า
บ่
เป็นปูเขา
บ่โอ้ค่ะ
ผู้ใหญ่ก็มูละแต่คุณนี่
งั้นน่ะล่ะแล้วย่างมาหาเลย
ค่ะ
ยางมาทำเขาไปแล้วพอตากัน
ค่ะตอนนี้ยังบ่ทันได้ไปเห็นพ่อทวี
ไปยากคำมาแล้วว่าไปเห็นหุง
ครับพ่อ
ตาฟางเขามาแล้ว
เพิ่งจะลงรถอ่ะ
เอาเข้าไปเยี่ยมไปซ่องเบิ่งพ่อทวีก่อน
อ่ะ
ไปไปไป
ค่ะ
ครับ
อ่ะค่ะพี่น้องตอนนี้ กำลังเดินทางเข้ามา เอา ผู้ใดเบิ่งคลิปแม่ครัวณตอนนี้กะ เอาใจซอยกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาใจซอยกัน แม่ครัวก็ได้แต่เบิ่งคลิปแต่ก็บ่ได้คุยกันส่วนตัวก็ได้เบิ่งแต่คลิปกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
โอ้ยเป็นไงเนาะพ่อทวี สวัสดีครับ เป็นไงสุขภาพแข็งแรงในช่วงในเช้าเด้อ
อ่ะ
บ่เว้าก็ได้กันเมื่อย
ครับบ่เว้าก็ได้พ่อ
ครับ
โอ้ บ่เว้าก็ได้ เอ้า
ครับมื้อวาน
ชวนกันชวนกันมาเลยเด้นั่งเบิ่งคลิปอยู่
โอนเงินมาให้อยู่เด้อมื้อวาน
ครับ
เซียนนาดี
อ่ะ
ก็สิโอนเงิน
เซียนนาดี
ซอยเอา
ครับโอนเงินมาให้
โอนเงินมาซอย
โอนเงินซอย
ค่า
อ่ะ
ครับ
บ้านค่ายาอยู่ครับมื้อวาน
เอาแม่ครัวบ่ทันโอนเด้อพี่น้องแม่ครัวจะเอามาให้
ครับที่แรกว่าจะพากันแวะซื้อของ
พ่อทวี
สิโอนให้เอา
ซะก่อน
แม่นค่ะ
ของอยู่ของกินบัดนี้เบิ่งในคลิปแล้ว
ว่าเพิ่น
ว่าพอทวี เรากินบ่ได้เนาะ
แม่นค่ะ
เบิ่ง
ก็กินตามอาหารเหลวของที่
สิ ซื้อเอา
แม่น
โอนเงินให้กัน
นั่น
เออ
ครับเฮาจังค่อยเอาให้
เฮาซอยเป็นปัจจัยเอาเนาะ
ครับเป็นกำลังทรัพย์
เป็นกำลังทรัพย์เอา
เป็นกระบอกเสียงให้พี่น้องครับผม FC
แม่น แม่นค่ะ
ครับพี่น้อง FC
ที่เห็นคลิป
ครับ เสี้ยนอดีเชื่อว่าพี่น้อง FC เฮาบ่ว่าสิช่องใดก็อย่าเนาะครับเนาะ
แม่น
ต้องเป็นผู้เดียวกัน
แม่นค่ะ
ที่ติดตามกันเข้ามา
ครับแม่น
บ่ว่าสิเป็นทางช่องของพ่อทวี
ค่ะ แม่น
ครับเป็นกระบอกเสียงให้กันและกันนะครับ
ครับ
แม่น
ยามจังซี่ล่ะยามเบิ่ง
พี่น้อง FC บ้าวแหลมน้ำใจดีครับเชื่อได้
ครับ
FC บ่าวแหลม
ครับผม
แล้วก็ FC เซียนนาดี
วน ครับ
ครับ
แล้วก็ FC แม่ครัว
ของเสี้ยนดีของแม่ครัวครับ
ครับอันนี้คือช่องของพ่อทวีนี่คือลูกชายของเพิ่น
ครับ
แม่นค่ะ
ฝากช่องพอทวีไว้
เอา นี่ยังไปไกลแล้วลูก
ครับ ตามต่อ
เอาให้เห็นหน้านี่หน้าตาของ
ครับ
ลูกชายผู้ที่เท่าไหร่เนาะของพ่อทวีนี่
ลูกชายของ พ่อทวี
ครับ
มีคนเดียวครับ
มีคนเดียวบ่โอ้หน้าตาดี
ครับผม
ปรึกษาได้ปรึกษา
โอ้
ค่ะ
ได้โทรหา
ครับผม
อ่ะ
เลยครับอันใดเฮ็ดบ่เปลี่ยนโทรถามโลดมีปัญหาเกี่ยวกับช่องโทรหา
ครับ
เอาเงิน
ครับ
เห็น
พันไม่เนี่ยใช่ไหม
อยู่ในคลิปเบิ่งพ่อทวีตะกี้ได้
ได้ครับพ่อ
คอมเมนต์มาถาม
อืม
เราอยู่
ครับก็คุยกันเห็นมีปัญหามีหยังก็เฮาก็เห็นกันแหละ
ครับ
YouTube ก็เบิ่งกันอยู่ตลอด
อืม ค่ะ
ครับ
ครับอันนี้ก็อยู่
เฮาบ่รู้จักกันแต่เฮารู้จักกันเข้าใจบ่พ่อ
ได้เบิ่งคลิปได้เบิ่งคลิปพ่อทวี
ครับเฮาเบิ่งกันอยู่ครับ
อันนี้ผม
ไปเอานางฟ้าหน่อยอะนะ
เออ
ไอ้นี่แม่ครัวเด้อ
เออ
ครับแม่
พ่อทวีแม่ครัว
ค่ะ
ครัว
พารวยอันนี้เบ้าแหลมพารวย
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อโอ้ให้สวงให้เศร้าไว้ๆเด
ครับอันนี้ผ้มเซียนอดี
อ
ครับ
ค่ะ
ครับพ่อ เป็นห่วงเป็นใยครับ
ตลอดอยู่
ครับ
ค่ะ
ครับให้ช่วงให้เศร้าได้ไปหาเฮ็ด
ตลอดอยู่
YouTube
ผมได้คอมเมนต์มาว่าอยู่เลขแนวทางกลุ่มผมน่ะทีมงานผมหลายครับ
นำกัน
ครับ
มีหยังกะเอาไปลงได้ได้ว่าอยู่
เอาเซียนนาดี
ครับ
ครับ
ปัจจัยหรือว่ากำลังทรัพย์
ครับ
ครับ
แม่ครัว
ครับน้อยหลายก็
หน่อยไร
เป็นน้ำใจของพี่น้องเฮา
แมน อ่ะ
ครับ
หมอบเฮากะ
พ่อ
ครับ
เอาให้
เอา พ่อ
ค่ะ
เอาไว้ถ้าซื้อให้ลูกซื้อขนมนมเนยให้พ่อกินให้แข็งแรง
อ่า ค่ะ อ้าว
สาธุ
ครับ
ค่ะ
เจริญเจริญเด้อ
ครับ
ค่ะสาธุเอาให้ผู้ไปหนามาหลังกะให้เจริญรุ่งเรืองให้ใหญ่ให้โตไป
ครับ ครับ ให้ช่วงให้เศร้า
ให้สวงให้เศร้า
ครับ
ครับแม่
ปาฏิหาริย์มีเด้อพ่อ
ครับ
ปาฏิหาริย์มีครับยังไงก็ช่วงก็เศร้า
ค่ะ
กำลังใจเนาะอันได้สู่กำลังใจ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ขอให้ครัวพระรวย
ครับ
ครับ
เบาแดง
ครับ
และ หนุ่มหน้าดี
ครับเสี้ยน
ค่ะ
ให้เจริญเจริญเส้นหน้าดี
อดีครับ ครั บ
ครับ
ครับ
ครับสาธุ
ครับครับครับ ค่ะ
ครับ
เอาค่ะ พี่น้อง แม่ครัวก็นำใจน้อยหน่อยเนาะค่ะ
ครับมื้อแลงเลขเล่าเขา
อ่า
ครับ
ค่ะ
พี่น้อง FC ก็ อย่าลืมนะครับเพราะว่า
เดี๋ยวสิบอกลงกลุ่มอยู่
ตาม
ทางช่อง
เอาหมายเลขบัญชีของพ่อไปลงในกลุ่มให้ครับ
ของเซียนอดีก็
ค่ะ
ใครอยากร่วม
สิลงหมายเลขบัญชีของคุณพ่อนำให้เพื่อ
ครับซอย ครับ
FC
เดี๋ยวไปลงกลุ่มให้
เนาะ
อยากซอยอยากมีน้ำใจ
หาผู้ใดอยากซอยเนาะ
เดี๋ยวสิโอนให้บ้าวแล้วมื้อแลงให้
ครับผม
บ่ต้องผ่านเฮาก็เอาเข้า
โอนเข้าบัญชี
บ่
บัญชี
ต้องผ่านเฮาเพราะ
ครับ
เอา
เฮาอยู่ไกล
โอนอยู่ไกลกัน
เออ
เอา
มันอยู่
โอน
หมายเลข
ไกล
เข้าของ
บัญชีของคุณพ่อไว้ท้ายคลิปเลย
ครับของพ่อเลยครับ
ครับ
หาผู้อยากซอยน้ำใจค่านมค่าเพิ่นเพิ่นหยังไปเนาะ
ครับ
อ่ะ
ให้ช่วงให้เศร้าเอามารักษา
ว่ากันให้ช่วงให้เศร้าค่าบ้านค่ายา
เพราะว่า
ครับ
FC ของพ่อทวี
แม่น
ค่าผู้ดูแลแหละเพราะว่าผู้
เล่า
แม่น
ดูแลบ่มีเวลาไปเบิ่งหยังไป
ครับ FC
แม่น
หาเงิน
ของคุณพ่อทวีเล่าก็
แม่น
ไปหาเงินบ่ได้
ยังเชื่อมั่นอยู่ใน การออกถ่ายทำคลิปของเราเพราะว่าเลขเขาดี
แม่น
เราตามตำหม่องอาจารย์เด็ดๆดังๆ
อ่า
แม่น
เนี่ยให้
แม่นแม่น
พ่อทวีนี่
เพิ่นก็เป็นนักคำนวณที่หาเลขมาให้ FC เฮา
แม่นครับ
ผู้หนึ่งละเป็นชื่อเสียงที่
ครับ
โด่งดังมากพ่อทวีคนเดิม
ครับ
อ่ะ ยังติดใจเพิ่นแปลเลขหน้าฟ้าน้อยอยู่เด้
ครับ เอานี่ก็เป็น อยู่กับลูกชายครับลูกชายเพิ่น แต่ว่าฟังเบิ่งอยู่ในคลิปพ่ออยากให้เฮ็ด YouTube แทนพ่อบ่
ครับ
เฮ็ดโลดลูกดี
เอาว่าซั่นแหละ
อืมดี
มีรายได้ทางอากาศเข้ามาแล้วก็
ครับมีหยังปรึกษาได้ครับปรึกษาอ้ายได้
ได้ครับผม
มีหยังก็โทรไปคุยกันได้
อ้ายอยู่
ส่ำนี้บ่ถือว่าไกลให้คำปรึกษา
ผู้น้อยอยู่แต่ว่าอายุหลายกว่ากันอยู่ปรึกษาได้ปรึกษา
บ่าวแหลมปรึกษาได้เด้อลูกเด้อ แม่ก็อาศัยเพิ่นนี่ล่ะอาศัยเซียนนาดีอาศัยบ่าวแหลม
พร้อมมีปัญหาถ้ามีหยัง
สิมี
แม่ครัวก็เพิ่งเปิดช่องได้แค่
เฮาก็สิมีรายได้จาก
บ่กี่เดือนคือกันล่ะ
เงินเดือน YouTube
ครับแต่ว่าเรา
ครับพอได้
มีน้ำใจแน่นอนครับ
ครับผม
พูดถึงว่าว่าแต่มี มันหัวอกเดียวกันไหมคำว่าคนเฮ็ด YouTube นี่ครับมีหยังช่วยเหลือกันได้เราก็พร้อมช่วยเหลือ
ครับ เอามาเบิ่งอยู่ในคลิปมื้อวานนี่เป็นรูปเหงากว่านี้อยู่เดะมื้อนี้ซื่นเด้พ่อทวี
เออ
แม่นอยู่บัดเบิ่ง
ก่อนสิมา
มื้อวาน
อยู่ในคลิปคือจั่งเป็นเหงาๆ
เห็นลงคลิปไป 39 นาที
หวานออกจากโรงพยาบาล
พากันนอนนั่งเบิ่งอยู่ก็เลยว่า
เพราะว่า
ห่วยเราไปเยี่ยมเพิ่นตอนใด
หวานหมอสัญญาอะไร
โอ้มื้อวานหมอให้ยาหลาย
โอ
ไปจากโรงบาล
้ยา อันนั้นยา
ร่างกายเราอ่อนแอ
ยากลุ่ม
ครับ
ร่างกาย
อืม
ปิดหน้า
ครับ
อ
ครับยาเพิ่นปื
ปิดจมูก
ม
ล่อยยา
สองเข็มสามเข็ม
ครับ
ค่ะ
โอ้มื้อนี้เก่งเว้าได้เนาะ
อ้อมเบิด
อืม
แม่น
มื้อวานเว้าบ่ได้
กินข้าวได้พร้อมค่ะ
ครับโอ
อืม
กินข้าวได้แล้วบ่นี่
้กินข้าวได้
ครับ ซุมื้อบ่ค่อยอยากอิหยัง
เอา ครับ นี่คือน้ำจิตน้ำใจของ
อันนี้ยานี่ละยา
ครับ
คนไทยเฮานะครับอยู่ไกลอยู่ไกลบ่
แม่นค่ะ ค่ะ
ครับ
ถิ่มกัน
มันใคร
โดย
ค่ะ
อยู่ว่ามันโอนได้
เฉพาะทางช่อง YouTube คือกันนี่
ครับ
ค่ะ
หัวอกเดียวกันเลยเฮ็ดงานเกี่ยวกับหมู่นี้ก็ ถือว่าเป็นคนของ ประชาชนเนาะ
ซ้ำเพิ่นเป็นคนของประชาชนเนาะหาตัวเลขแนวทางให้ผู้ใดดีนำเพิ่นก็หลาย
ครับ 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 เป็นข่าวเป็นหยังให้พี่น้องเฮาได้
ผู้มีตีนมีมือนำเพิ่นก็หลาย
แม่น
ผู้ใดตั้งหลักตั้งมีโอกาสตั้งหลักได้กินได้ทานนำเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็นคนหาตัวเลขแนวทาง
ครับ ครับ
ให้พี่น้อง FC เฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ
เอาหน้าซื่นตาบานกว่าเก่ากินข้าวกินน้ำได้ว่าซั่นมื้อนี้
ดีขึ้นดีขึ้นถือว่าดีขึ้น
มาจักโมงเนาะออกจากบ้านเนาะบ่ายโมง
บ่ายโมง
ครับบ่ายโมง มันก็ม่วนไกลเนาะ
5 ชั่วโมง
อืม ขี่รถ
5ชั่วโมงแต่เฮานั่งรถมา
ขับรถมานะ
พากันเต้ากันได้ ว่า
เที่ยง
ที่จริงว่าบ่อยากมาเดะมื้อนี้เพราะเวลามันเลยบ่ายแล้วเนาะ
แม่น
ไปคันว่าสิไปคือไปเฮาว่าเข้าหน้าปลาแล้วเบิดแล้ว
ปั๊บเลยเนาะ
เฮาบ่ต้องไปสนหยังเฮาไป
อันนี้มากลับมาเลยเนาะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับครับ
อันผู้ดูแลนี่ประจำบ่คะนี่
ว่าค่ะเป็นหลาน
เป็นหลาน
เป็นร้านบ่
หา
อ๋อ
เลิกงานค่อยได้มาแวะเบิ่ง
เรื่องไหม
ครับโอ้เบิ่งแยงช่วยกันล่ะพี่น้องเฮา
อืม อืม
ค่ะ
ก็ได้
ได้บุญได้กุศล
ค่ะ
คันแม่นอยู่ใกล้มาเยี่ยมคุมื้อเนาะแม่ครัว
แม่นแม่น
แต่เฮา เห็นใจกันอยู่แล้ว
เอาอยู่ไกลก็ให้นับกำลังใจกัน
ครับ
อยู่ไกลก็ซ้ำอยู่ใกล้
อยู่ใกล้ล่ะเพราะมันทางสื่อทางนี่ระบบ
แม่น
อันนี้มันง่ายคุมื้อนี้
แม่นค่ะ
ครับ
อ่ะพี่น้อง FC เฮาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเด้อ
เอาให้ส่วงให้เซาเด้อพ่อ
คำอวยพรทุกคำ
ครับให้ส่วงให้เซา
คำว่าจาใดทุกคำที่พี่น้อง FC ให้อวยพรให้พ่อทวีเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เอาหมายเลขบัญชีธนาคารนะ
เอามาเป็นลูก
ครับ
นี่ว่าเฮาเขียน
หมายเลขบัญชีธนาคารพ่อทวี
เขียนไว้
เขียนไว้
ใกล้กระดาษวางนี่นะครับ
แม่ครัวกะจะลงให้อยู่เด้อค่ะพี่น้อง FC แม่ครัว ผู้ใดอยากช่วยกำลังทรัพย์พ่อทวีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ FC แม่ครัว อ่ะ เดี๋ยว
แคปหน้าจอ
แม่ครัวก็สิบอกอีกเทียหนึงคันบ่มั่นใจก็โทรเข้ามาหาแม่ครัวได้ 0981927925 นี่คือเบอร์แม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ครับ สายบุญเฮาเนาะครับเซียนนาดีก็ เดินทางมาอยากให้พี่น้องเขาเห็นนำกันเนาะครับเนาะเพราะว่า ในโลกนี้นะครับ
กำลังใจเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ต้องซอยเหลือกันนะครับ
ค่ะ
ครับซอยเหลือซึ่งกันและกันนะครับนำใจคนไทยนะครับนี่คือหมายเลขของคุณพ่อทวีนะครับ ธนาคารธกสเห็นบ่ครับ
ครับผม
ครับธกสเนาะนี่ เอาชัดเจนแล้วล่ะบ้าวแหลมครับแคปหน้าจอพี่น้อง FC เข้ากัน
อ่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คือหมายเลขบัญชี ธนาคารของพ่อทวีเด้อค่ะ พี่น้องเด้อธกสเด้อค่ะ อ่ะค่ะ
เดี๋ยวสิลงเป็น ตัวอักษร
อ่ะเบิ่งใกล้ๆค่ะพี่น้อง
วงกลมหน่อย
ครับ
อ่ะผู้ใดมีใจ น้ำใจ ช่วยเหลือกันคนไทยด้วยกัน อ่ะพี่น้อง FC เฮากำลังใจกำลังทรัพย์
เอาช่วงไหนเศร้าเด้อพ่อเด้อ
เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดค่ะ
ช่วงไหนเศร้า
แม่ครัวกะ
ช่องของบ่าวแหลมพารวยครับผมครับมื้อนี้นะครับเนาะบ่าวแหลมครับผมมีโอกาสครับผม
เอาจังไดกะคอมเมนต์กันเข้ามาหรือโทรเข้ามา คันบ่มั่นใจจังใดกะ โทรเข้ามาหาแม่ครัวได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ 0981927925 เบอร์แม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเอา มาเห็นมา
กำลังใจ
โมทนาซอยกันนะคะพี่น้องเฮาเด้อ พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ
มีช่อง YouTube คือกันนะพี่น้องครับหัวอกนะครับเนาะเดี๋ยว โอนตรงเลยคุณพ่อทวีนะครับเนาะครับ
ผิวพรรณก็ยังดีอยู่
ครับผมครับ
ที่เราบวชเป็นบ่
รักษาครับผมยังกับบ่ท้อนะครับเนาะครับสร้างกุศลนะพี่น้องครับผม
อ๋อ
อ่ะฝากกันเอาไว้ซ้ำนี้ครับผมครับเดินทางมาจากไชยวาน
เอาพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ
ด้วยทุก